สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาอากาศหนาว อากาศเย็นพี่น้อง หนาวหนาว คันบ่จำเป็นสิบ่ตื่นแต่เช้า ส่วนใหญ่ก็พุ้นละ 8 โมง 8 โมงกว่าแต่ละมื้อ ตื่นก็บ่ยอมลุกเด้ มันหนาว ตอนเช้าก็สิมีหมอกลงพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เตรียมตัวว่าสิไปตลาดฝั่งไทยพุ้นเด้ แต่ว่ายังรออันสาวแสงสาววันอยู่ ตะเว็นกำลังขึ้น ถ้าตื่นยามมื้อเช้าก็สิมีอายหมอกจางๆ บางมื้อก็หมอกลงแฮงๆ บรรยากาศทุ่งนายามเช้า อากาศดีดี ตื่นมาก็อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสวนผัก ตื่นเช้ามาเขาเจ้าก็สิปล่อยงัวออกจากคอกจากหลักแซวแซวพี่น้องจ๋า แนมลงท่งก็สิเห็นแต่ฝูงวัว แล่นไล่ๆ อยู่ ธรรมชาติบ้านนายามเช้า อยู่ที่ทุ่งนาบ้านบ่าวหมี งัวควายก็ปล่อยธรรมชาติเด้ หลังจากที่แล้วข้าว ยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็ปล่อยออกจากคอกจากหลัก พอช่วงค่ำมามันก็เมือคอก ไผคอกมัน มีสีเขียวแน่แต่อยู่ในสวน ผัก ส่วนใหญ่ก็ปลูกผักที่เฮากินเอง ชีวิตประจำวันแต่ละวัน หอมแดงผักชี อันนี้ของยายมา หมากถั่วหมากแตง แตงแล้วอันเนี่ย นี่ มันหน่วยบ่ใหญ่คอลอแค่แหละ มันก็เป็นอยู่ เนี่ย พุ้น หมากแตง อันนี้กะหล่ำดอก มันสิงามบ่งามหรือสิออกดอก ออกหมากออกผลก็อยู่ที่การดูแล ถ้าเฮาดูแลได้ ก็สิเป็นหมากเป็นหัว คือข้าวโพดเพิ่นนี่มันบ่งาม มันก็สิบ่ค่อยเป็นหมากเด้ ถั่วดิน อันนี้ก็จะเป็นหมากน้ำ ท่านก็ใส่ปุ๋ย 2-3 มื้อ ปลูกแบบง่ายๆ กำลังลามเครือ ข้าวโพด กว่าสิใหญ่ กว่าสิเป็นหมากเป็นหัว ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ อันนี้จะเป็นข้าวโพดยายมา บ่ค่อยงาม มันอาจสิดูแลบ่ค่อยได้เนาะ มันอยู่ขึ้นกับการดูแล ตื่นเช้ามาก็พากันปล่อยน้ำใส่ อันนี้สิมีแต่ข้าวโพดม่วง
สบายดีพี่น้อง ตื่นมาให้น้ำข้าวโพดพี่น้อง จักสิได้กินบ่ได้กิน
หนอนก็ลงเพราะหนอน
หนอน เฮ็ดไปตามซั่นแหละ
ซุมื้อนี่ปลูกนี่ศัตรูพืชหลาย บ่ได้คือสมัยเมื่อก่อนเด้ สมัยเมื่อก่อนน่ะ แมงวันทองก็บ่มี หนอนก็บ่มี ปลูกก็ง่าย ซุมื้อนี่ปลูกหยังก็เป็นหนอน เป็นบ้งเป็นแมง กว่าสิได้กิน
ใครเนี่ยจะใช้น้ำสบายพี่น้อง ปล่อยคลองนั่นคลองนี่ อย่ายืนเผาเอา เต็มง่าย เต็มง่าย
หลักๆ ปลูกก็พอได้กิน เหลือกินก็ขาย มีผู้ซื้อก็ขาย อย่างน้อยก็บ่ได้ซื้อเขาเจ้า อันนี้น้ำสระลุงเลิน ตื่นมาก็พากันเข้าสวน หดผัก ผู้ใดบ่ปลูกก็ซื้อกินพี่น้องจ๋า ผู้ใดปลูกก็ทั้งได้กินทั้งได้ขาย ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อก็สิจั่งซี้ล่ะ อยู่แต่กับสวน ตื่นมาค่ำมา ข้าวโพดของเรานี่ก็งามเด้ งามสม่ำเสมอ แล้วดูแลได้ บ่ได้ปลูกแต่ข้าวโพดเด้พี่น้องจ๋า ด้านล่างนี่มีทั้งผักกาด กะหล่ำดอก แล้วก็ผักชี อยากหยัง พุ้น แล้วปลูกจนสุดพุ้นนะ ถั่วดินกำลังเขียว สมัยเมื่อก่อนน่ะ ปลูกหลายบ่ได้เด้ ปลูกได้แค่ไฮ่นาหนึ่งสองไฮ่นา น้ำมันบ่พอใช้ แต่ซุมื้อนี้ ส่ำสิใช้น้ำ มีน้ำหลายก็เลยปลูกหลายเนาะ เพราะว่าเจาะโซลาร์เซลล์ เบิ่งแหน่ ผักชี มะเขือเทศ กำลังออกลูก ผักก็งาม กินนำบ่ทันแล้วก็แก่ อากาศเย็นๆ แบบนี้แฮง ส่วนใหญ่ผักมันมักอากาศหนาวอากาศเย็น ถ้าอากาศร้อนหลายก็ผักบ่งามเด้ อยู่ในสวนก็มีน้องไก่ เดินคอยสำรวจ แล้วก็กินผัก ตื่นเช้ามาก็สิเห็นยายกับหลานนั่งผิงไฟตุ้มผ้าห่มอยู่พี่น้อง
เอ้ย
หนาวบ่ยาย
หนาวก็ลุก
เมื่อคืนนี่ก็พาไปหาหมอ มาจักโมง ไปใส่น้ำเกลือบ่หรือไปฉีดยา
ยาชื่อว่าสิไปเข้าน้ำเกลือ
ท้องเสียพี่น้องจ๋า
ฉีดท้อง
พาไปหาหมอ
กินยาก็บ่เซา
พาไปหาหมอตอน 3 ทุ่ม
ว่าสิบ่ไปได้ บ่เซาจักเทื่อไปนอนไหว้พระ
แม่น้องเมยพา
ยังเที่ยวไปอยู่เว้ย ไปไหนวะ
ไปหาหมอกลางคืน
บ่เซาดอกคันนี้นี่ไป
มื้อนี้วันอาทิตย์น้องทำไม่ได้ไปโรงเรียน หนาวปานนั้นติทำ หึ ตื่นมาก็ตุ้มผ้าห่มคดกุดจูดอยู่ พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ บ่าวหมีก็สิไปตลาดฝั่งไทยก่อนพี่น้องจ๋า ไปแต่เช้าหลายมันก็หนาว ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
เอามาใส่นี่เนาะหำเนาะ
เอาไฟนะ